สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพามาชมแมลงหนามดำนี่นี่นี่ ตัวนี้เนี่ยตัวร้ายเลยนะครับนี่นี่ หัวออกสี ส้มๆเนี่ยนะครับ นี่ชัดเลย ตัวนี้นะครับจะมาอยู่บริเวณ ซอกใบมะพร้าวนะครับตอนใบมะพร้าวอ่อนนะครับ ใบมะพร้าวยังไม่กลางนะครับนี่นะครับ มันจะอาศัยซอกใบในการวางไข่ แล้วก็ หลบแดดหลบฝนนะครับนี่นะครับ แล้วก็กัดกินต้นอ่อนนะครับไอใบอ่อนนะครับ แล้วพอมันโตขึ้นมามันจะเป็นลักษณะนี้นี่ครับ เสียหายเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นใบไหม้ใบแห้งไปเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมมาแล้วนะครับว่าถ้าใบตัวนี้มันโดนทำลายตั้งแต่ ตอนมันใบอ่อนๆนะครับนี่ใบยังไม่กลางนะ นี่นะครับดูสภาพ นี่นะครับเสียหายนะครับคือตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงนะครับจะมีคลอโรฟิลล์นะครับ ซึ่งเมื่อมันสังเคราะห์แสงได้แล้วมันก็จะ สะสมอาหารนะครับเพื่อไปเลี้ยงยอดเลี้ยงลำต้นเลี้ยงรากนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เสียหายนะครับ การที่จะเอาไปบำรุงยอดบำรุงอะไรมันก็จะชะงักนะครับนะจะเจริญเติบโตไม่ต่อเนื่องไม่เต็มที่ นะครับเป็นเหตุให้ต้นมะพร้าวของเราเนี่ยมัน มันโตไม่ได้สมวัยนะครับบางทีต้น นะครับต้นเล็กๆก็ ต้นอายุมากแต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับนี่ สาเหตุเลยนะครับ นะจะเป็นใบแบบนี้นะครับนะ ถ้าโดนหนักๆก็คือเป็นทั้ง อ่าเป็นทั้งก้านนะครับเป็นทั้ง ทั้งแถบเลยนะครับ คิดดูว่าใบตัวนี้อยู่กับมะพร้าวเป็นเป็นปีนะครับนะครับ นะอาจ อาจจะมากกว่าปีด้วยซ้ำกว่ามันจะหลุดนะครับกว่ามันจะร่วง นะครับ เพราะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเราต้องรีบกำจัด ตัวนี้แพร่พันธุ์เร็วด้วยนะครับนะ ดูลักษณะการกินของมันนะ แล้วก็ทำให้เกิดเชื้อรานะครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณซอกใบ เมื่อวานผมก็ฉีดยาไปแล้วนะครับก็นี่แหละผมก็เลยมาตามดูปรากฏว่า ยังไม่ ยังไม่ตายดีอาจจะต้องซ้ำสองสามรอบนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะมีไข่ วางไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อนด้วยนะครับ อืม เสียหายเลยนะครับแบบนี้ ถ้าใบมันไม่โดนแมลงพวกนี้ทำลายมันก็จะเขียว ลักษณะแบบนี้นะครับสมบูรณ์ นะครับมันก็จะทำให้มะพร้าวเราโตเร็วนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านเจอปัญหานี้นะครับ ท่านต้องรีบแก้นะครับผมก็จะใช้ เซเว่นนะครับแปดห้าเมื่อวานเนี่ยผมสั่งซื้อมาแล้วผมก็ นำมา ฉีดพ่นรอบแรกนะครับ ก็ตอนวันนี้ก็เลยมามาเช็คดูนะครับว่ามันได้ผลไหม ก็ ดู ถ้าอยู่แมลงมันอยู่ในหลืบในซอก มากๆมันก็จะไม่ตายนะครับคือไม่โดนตัวแมลงยาตัวนี้ถ้าโดนตัวแมลงก็คือ ตายนะครับแมลงตาย จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรง อ๋อนี่เจอแล้ว นี่นะครับ เนี่ยถ้ามันอยู่ในซอกใบอย่างนี้มันก็จะไม่เจอนะครับยัง มีชีวิตอยู่ นะครับ นะยังสามารถ แพร่พันธุ์แพร่อะไรไปได้ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับ จำไว้เลยนะครับ ตัวแบบนี้นี่นี่ ตัวร้ายนะครับในมะพร้าวเนี่ย คือ บีทำลายใบตัวนี้แหละ นะเขาเรียกว่าแมลง ด้วงดำนะครับ ไหนอะ หลบเก่งซะด้วย นะครับ นะกัดกินใบอ่อนนะครับช่วงใบที่มันอ่อนๆที่ยังไม่ คลี่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ยังไม่คลี่เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมาไข่มาขยายพันธุ์ ถ้าเราไม่กำจัดมันก็จะยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มปริมาณ นะนี่ใบอ่อนๆนะครับใบแก่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ใบอ่อนนี้ก็สำคัญนะครับทั้งหนอนทั้ง หลักๆเลยก็จะมีอยู่เนี่ยแมลงไอ้นี่แหละกับไอ้หนอน แล้วก็ ด้วงเจาะนะครับ สามอย่างเนี่ยมะพร้าวหลักๆนะครับศัตรู นะครับ นี่ครับผมให้มาดู นะครับชุดก่อนๆก็จะโดนทำลายไปนะครับ ต้องรีบกำจัดนะครับสำหรับท่านที่ปลูกมะพร้าวสังเกตเห็นก็รีบต้องรีบเลยนะครับนะ นะ ผมใช้เซเว่นแปดห้านะครับ ตามอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ โดนไปหลายต้นเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ